จ้า สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า สายไหมพบกับสายไหมไฮโซนะคะ กินได้อร่อยด้วยนะคะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่คั่วไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ มีไก่ค่ะ เราใช้เนื้อหน้าอกนะคะ หน้าอกไก่นะคะ ซอยให้บางๆเลยนะคะ ประมาณขีดหนึ่งขีดครึ่งค่ะ แล้วก็ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกกรอบอีกขีดครึ่งเท่ากันนะคะ หั่นแล้วก็ทำความสะอาดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียมสับหยาบๆค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะไทยนะคะพริกไทยเม็ดนะคะ วันนี้เราใช้พริกไทยดำนะประมาณ2ช้อนชาค่ะ แล้วก็เราจะใช้กากไก่นะคะ หนังไก่นะคะเจียวกรอบๆนะคะ อีกประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็น้ำตาลไว้สำหรับปรุงนะคะ น้ำตาลทรายธรรมชาติ2ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนทานข้าวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่3ฟองค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยอีก2ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็เราใช้ซีอิ๊วเค็มนะคะ อีกประมาณ2ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็มีต้นหอมซอยละเอียดนะคะ ใบแล้วก็มีผักกาดนะคะ ผักสลัดนะคะ หั่นไว้ประมาณ ครึ่งประมาณ1ถ้วยนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะล้างทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ ก็มีเส้นใหญ่นะคะ เราเส้นใหญ่นี้มันเป็นแผ่นๆเราจะรอกให้เป็นชิ้นๆให้ติดกันนะคะ รอกให้เป็นชิ้นไข่ชิ้นมาเลยค่ะ อันนี้วันนี้เรามันจะมีเส้นใหญ่มี2อย่างนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียว ถ้าแป้งข้าวเจ้านี่มันเขาจะไม่เหนียวมากผัดเราจะ กินง่ายและอร่อยค่ะ วันนี้เราใช้เส้นใหญ่ แป้งข้าวเจ้านะคะ นิ่ม ไม่เหนียวมากค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชไว้ สำหรับผัดนะคะ แล้วเราจะเตรียมน้ำมันหอยไว้ต่างหากด้วยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วเค็ม แล้วก็น้ำตาล ทรายธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราต้องหมักไก่ก่อนนะคะ หมักไก่เอาไว้หมักไก่นะจ๊ะ ไก่ก่อนนะคะ ไม่ว่าไก่หรือหมูที่เราจะใช้นะคะ หมักก่อนนะคะเขาจะเข้าเครื่องเทศแล้วก็นุ่มนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะใส่ซีอิ๊วไป6หยดนะคะซีอิ๊วเค็มนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะจ๊ะ น้ำมันพืชอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนนะคะ1ช้อนชานะคะ น้ำมันหอยอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ ก่อนจะพักไว้10 นาทีนะคะ เคล็ดลับค่ะ ไข่ค่ะเอาไข่ขาวนะคะเอาแต่ไข่ขาวนะคะ ใส่มาด้วยค่ะ ไข่ขาวนะคะหมักไปด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะหมักไว้ เขาจะเข้ากันและน่ากินมากค่ะหมักไว้เลยนะคะ สักประมาณ10 นาทีนะคะตั้งกระทะแล้วนะคะ ทำการผัดกันได้แล้วนะจ๊ะ ใส่กระเทียมมาเลยค่ะ เริ่มเหลืองนิดหน่อยแล้วก็ ใส่ไก่ที่เราหมักไว้10 นาทีเมื่อกี้ลงไปได้เลยนะคะ ไก่ที่เราหมักนั้นจะมีรสชาติจะใส่ไปเลยค่ะ การผัดเลยนะคะเริ่มสุกสักประมาณ สัก 50-60% แล้วก็ใส่ปลาหมึกมันเลยนะคะปลาหมึกกรอบนะคะใส่ไปเลยนะคะ ไฟนี่เอากลางๆเรื่อยๆไปก่อนค่ะเดี๋ยวถึงตอนคั่วเราค่อยเร่งไฟนะคะ ไข่ค่ะไข่ที่เราไข่ขาวไปแล้วเหลือแต่ไข่แดงนะคะตอกใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไข่นี้ไปเลยค่ะ ให้เขาเซตตัวก่อนนะคะจะเพิ่งไปคนนะคะ ไข่จะได้เป็นชิ้นๆและน่าทานค่ะ ไข่เริ่มเซตตัวแล้วก็แซะขึ้นเลยนะคะ ใส่เส้นใหญ่ลงมาเลยนะคะ เราก็ เร่งไฟได้เลยนะคะคั่วเลยค่ะ คั่วเส้นใหญ่เลยนะคะเราจะปรุงซีอิ๊วที่เราเตรียมไว้2 ช้อนโต๊ะเมื่อกี้ใส่ไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะใส่มาเลยนะคะ น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ใส่ไปค่ะ คั่วเลยนะคะ คั่วนี่เราจะใช้ให้ไฟแรงหน่อยนะคะคราวนี้เราจะเร่งไฟเลยนะคะ เร่งให้ไฟแรงนะคะ เร่งให้ไฟแรงเขาจะได้หอมนะคะ นี่เราก็เริ่มคั่วกันแล้วนะคะเร่งไฟให้แรงเลยค่ะ คั่วนี่ต้องไฟแรงนะคะ จะได้หอมค่ะ รสชาตินี่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ เราชอบเค็มชอบหวานเนี่ยเราปรุงได้นะคะ ตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะ น้ำมันหอยเนี่ยเราจะใส่ที่หลังนะคะ เส้นเขาจะได้เรื่อมๆค่ะ น่าทานนะคะ พริกไทยป่นที่เราโขลกไว้นะคะโรยลงไปเลยค่ะ ใส่ใบ ผักสลัดของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมนะคะ แล้วนางเอกของเราจะลืมนะคะทำให้หอม กากไก่ที่เราเจียวไอ้หนังไก่ที่เราเจียวไว้นะคะ เราก็ตักใส่จานได้ไหมคะ เดี๋ยวตักใส่จานเสร็จแล้วไปดูนะคะ ว่าหน้าตาคั่วไก่ ของเราหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ กระทะเราจะแห้งมากนะคะ น้ำมันจะไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ตัก ดูได้นะคะ แห้งคั่วจนแห้งเลยค่ะ จ้าพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ากินได้อร่อยด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่คั่วไก่นะคะ หน้าตาน่าทานไหมจ้าหอมๆเลยจ้า ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ้าจะลืมนะจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และจะลืมกดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ จะลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ